รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผมวันนี้นะฮะจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านดรนะครับผมขออนุญาตท่านดรแนะนำตัวนิดนึงครับผมขออนุญาตครับ
ครับผมผม ดรวิทยาอินารานะครับเป็นนายกสมาคมภูไทโลกครับครับมามื้อนี้กับมาร่วมจัดงานวันสงกรานต์ภูไทห้วยหีบนะฮะตำบลตองโคบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับ
ครับผม
ผมมามื้อนี้เนี่ยดีเจอครับเห็นพี่น้องมาร่วมตัวกันนะครับเห็นผู้ไทยมาร่วมตัวกันแดดฮ้อนแต่ว่าทุกคน มารวมมาอยู่นี้มียานมียานฮ้อนและสิ่งสำคัญที่สุดครับ การเป็นเป็นร่วมเป็นน้ำหนึ่งเจอเดียวกันเนี่ยของพี่น้องผู้ไทยบ้านห้วยหีบตำบลตองโคบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนี่
ครับผม
ดีครับเพราะว่าตั้งแต่ลุ้นเด็กน้อย
ครับผม
นะฮะลุ้นกลางคนแล้วมาจนถึงลุ้นผู้เฒ่า
ครับผม
นะมาร่วมทำกิจกรรมกันโดยการร้องล่ำ ล่ำผู้ไทยล่ำไปเลยเฮ้าเนี่ยแสดงประเพณีผู้ไทยเฮ้าเนี่ยตั้งแต่วัฒนธรรมตั้งแต่ลุ้นปู่ย่าตายายลุ้นบรรพบุรุษเข้ามาเนี่ยยังไม่ลืมอยู่ครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผู้ไทยเฮาต้องการเฮอมันรวบรวมและก็สานต่อเฮอใดเพราะว่าวัฒนธรรมผู้ไทยเนี่ยมันต้องมีเห
ครับผม ครับผม
การคือมีมันเหมีมันหายไปคือว่าต้องสานต่อลุ้นต่อลุ้นต่อไปครับครับ
ครับผม
ผมนายพดุงชัยชาชัยนะครับกำนันตำบลตะโคบ
ครับผม ครับผม
ซึ่งกับเพื่อนเพอยู่ที่บ้านห้วยหีบแห่งนี้นะครับ
ครับผม
และก็ในการจัดแต่สงกรานต์ผู้ไทยห้วยหีบนี่เป็นเทื่อที่ยี่สิบเลยได้
ครับผม
นะครับช่วงตอนเช้านะครับได้มีโอกาสเชิญทางท่านนายกสมาคมนะครับได้ตระเวนไปตามซุ้มต่างๆนะครับ
ครับผม
ไปเพื่อที่จะเบิ่งว่าวิถีชีวิตชนเผ่าผู้ไทยเป็นเลอการเป็นอยู่การรับนอนการอยู่การกินอาชีพต่างๆนะครับเพื่อเพิ่นได้เห็นว่าเออผู้ไทยของฮีมนี่อยู่แต่นี้คือกับมองอื่นหรือบ่แต่ถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกว่าคือกัน
ครับผม
สวัสดีครับผมอำนวยภูมินทรชาติประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอโคกศรีสุพรรณมันเป็นหน้าที่ครับ การฟื้นฟูอนุรักษ์ส่งเสริมและสนับสนุน
ครับผม
ศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณี
ครับ
ของคนเก่าแก่ดั้งเดิมให้สืบทอดมั่นคงยั่งยืนต่อไป ผู้ไทยเด็กผู้ไทยที่ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยที่มาฟ้อนผู้ไทยและแสดงออก วิถีชีวิตของชาวผู้ไทยเนี่ยนั่นคืออัตลักษณ์ของความเป็นผู้ไทยที่แท้จริง
ครับผม
และน่าจะสืบทอดยิ่งยืนนานต่อไป
ครับผม
ครับผม นายทวีผาใต้นะครับ นายกเทศมนตรีตำบลตองโขบครับ
ครับผม
ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน นายกนะครับจาก ที่มาดูแลนะครับภูไทโลก ให้พี่น้องบ้านห้วยหีบนะครับ ผู้ไทยชาวห้วยหีบผมเองอยู่ในตำบลตองโขบซึ่งเป็นตำบลที่ เรา เป็นที่สิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งและภาคภูมิใจที่มาเห็นความพร้อมเพรียงกันนะครับพี่น้องชาวบ้านห้วยหีบ ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่
ครับผม
ครับ ประเพณีนี้เราทำมาทุกปี ครับขอขอบคุณนะครับทางสื่อมวลชนที่เห็นความสำคัญ สิ่งเหล่านี้นะครับก็
ครับผม
ผมในนามฐานะที่เป็นตัวแทนของตำบลนะครับของเทศบาลตำบลตองโขบยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็จะสนับสนุนอยู่ข้างๆกับพี่น้องชาวบ้านหีบตลอดไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมตระกูลอนัทครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด สกลนครครับก็ ในนามของจังหวัดสกลโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครก็ดีใจที่อำเภอโคกศรีสุวรรณ เทศบาลตรงโขบและ บ้านห้วยหีบได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นนะครับก็เข้ากับดีมของสกลนครคือธรรมะ วัฒนธรรมและก็ธรรมชาตินะครับ ก็ก็ดีใจครับในส่วนของ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดสกลนครโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานี้นะฮะก็ยินดีที่จะสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมประเพณีอย่างนี้นะครับก็คิดว่าในส่วนของโคกศรีสุพรรณนี้ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็สนับสนุนงบประมาณสนามฟุตบอลอำเภอไปแล้วครับยี่สิบสี่ล้านจุดห้าแสนและและคง
อันนี้คือทำทำที่ไหนครับผม
ที่เทศบาลตรงเทศบาลตรงโขบนะฮะข้างข้างข้างนอกนะฮะครับยี่สิบสี่ตอนนี้เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆและและอีกส่วนหนึ่งก็คือได้ได้เรียนกับท่านกำนันแล้วว่า เราจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ควบคู่กับการ ส, สนับสนุนประเพณีวัฒนธรรมต่อไปนะครับก็
แล้วผมขอถามครับปีหน้าเรามี โครงการอะไรยังไงครับ ที่จะให้มัน
จะ
ปังกว่านี้ครับอ่ามี
ยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
ครับก็ก็ได้เรียนกับ
มีอะไรมาเสริมไหมครับ
ครับก็เรียนปรึกษาท่านนายกสมาคมผู้ไทยโลกแล้วว่าเราควรจะมีพัฒนากิจกรรมและก็แหล่งท่องเที่ยวขึ้นที่นี่ให้มันเชื่อมโยงกันให้ได้เมื่อเข้าสู่บ้านห้วยหีบแล้วเราจะไปเชื่อมโยงตรงไหนนะครับได้ได้ปรึกษากับท่านกำนันอยู่ครับครับแค่นี้ก่อนครับผม
เป็นเครือข่ายท่องเที่ยวไปเลยนะฮะเป็นจุดศูนย์รวมไปเลยนะ
ครับผม คือรัฐบาลก็เน้นชุมชนท่องเที่ยวอยู่แล้วเข้ามาห้วยหีบเราจะเขา
ถ้าคิดถึงสงกรานต์ก็คือต้องห้วยหีบเลยใช่ไหมครับจังหวัดเราทำแบบแบบนั้นเลย
จะดูยังไง ครับผมครับครับใช่ ครับผม
โกอินเตอร์กันแล้วนะฮะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ